สมะ ออนทัวร์ครับผม วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยครับ จังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยครับ วันนี้เราจะมีคิวมากางเต็นท์นะครับ วันนี้เรากางเต็นท์ที่อุทยานครับ เราได้ทำเลแล้วครับ ประมาณนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเรากางริมลำธารเลยคืนนี้นอนฟังเสียงน้ำไหลจ๊อกๆเนี่ย นะครับ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเรา จัดแจงสัมภาระสักครู่ครับ หาทำเลกางเต็นท์ เดี๋ยวพาไปชมเสียงน้ำไหลสักนิดหนึ่งครับ โอ้โหพอได้นะครับเนี่ย ฟังเสียงน้ำไหลแกลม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  โอเค เดี๋ยวเราเซตแคมป์สักครู่ครับ เป็นเรื่องแล้วครับ กำลังจะเซตเต็นท์พอดีเลย ฝนตกครับโอ้โห แดดเปรี้ยงเลยฮะ ไม่รู้ฝนมาจากไหน เดี๋ยวคงจะต้องรอสักพักหนึ่งฮะ ให้ฝนมันเบาลงหน่อยนะครับ งงจริงๆเลย มานี่แดดแสบหน้ามาเลยครับ มาถึงจุดจะกางเต็นท์ฝนตก โอ้โห เราเลือกบริเวณกางเต็นท์ใกล้ห้องน้ำหน่อยฮะ สะดวกหน่อย นี่ครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ แล้วเซตแคมป์กันอีกที บรรยากาศวิวสวยครับตรงนี้ มีเพื่อน หนึ่งชุดครับทางด้านนี้ อย่าไปมือโดนนะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราชื่นชมธรรมชาติสักครู่ แล้วเดี๋ยวก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปขึ้นน้ำตกกันครับ
น้ำเยอะ วันนี้จากหาแล้ว
เอาฝาหม้อเลยนะเป็นเขียงไป
สวัสดีตอนเช้า
ต้นหอม <laughs> นี่จะไม่คมครับเนี่ย ดำๆนี่รสดีใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใส่หอมเลยนะ
หอมอำไพหันยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เอาหั่นได้ ซ้ำเลยมะม่วง สุกงอม <coughs> มันสุกคาต้น
ใส่หอมเลยครับ ใส่หมดเลยแล้วกันนะ
อืม
เดี๋ยวเวลาอ่ะ โอ้โหขาดพริกไอ้เนี่ย ฮะ
พริกไม่มีอ่ะ
เอาแง่เลย
เนี่ยแหนมเนี่ย เนี่ยนางแหนมอ่ะ
เออ ไอแหนมอ่ะ
แล้วอันเมื่อกี้
ทิ้งอยู่ในนั้นเยอะเลยพริกอ่ะ
อยู่ในนั้น
รู้เรื่องไหม เดี๋ยวใส่พริกหน่อยก็รู้เรื่องแล้ว
อืม เลย ไม่อยากอะไรลูกนะ
ได้เรื่องนะฮะ
และไม่ต้องเผ็ดหรอก
โอเค ปิด
โอเค สวัสดีตอนเช้าครับ บรรยากาศเย็นพอสมควรนะครับที่นี่เมื่อคืนฝนตกหนักเลย เต็นท์ชุ่มฉ่ำเลยเราไม่ได้มีไฟชีตหลังคาครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศยามเช้าของรอบๆอุทยานนี้ครับ ประมาณนี้ฮะบรรยากาศยามเช้า เสียง สัตว์ป่าร้องกันทั้งคืนนะครับ เมื่อคืน ฟังเสียงลำธารน้ำไหลตลอด ฝนเทซะอีกครับเมื่อคืน ปริมาณน้ำน้อยครับ ประมาณนี้ มีฝายชะลอน้ำครับ น้ำเย็นใช้ได้ครับเอ้ย <laughs> ไหลลงไปนู่นครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปฮะ เดี๋ยวเรา หาต้มมาม่ากินกันหน่อยครับ โอเค ที่เราต้มน้ำทิ้งไว้ฮะ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้ว โอเค มาม่ากันฮะตอนเช้าๆครับ
พอกินได้อยู่ อยู่ในป่า
โอ้โห มาม่าร้อนๆตอนเช้าช่วยได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บสัมภาระสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับครับ เจอกัน EP หน้าครับ จุดกางเต็นท์ที่ไหนครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศครับ